มาพับมุมกระดาษไว้รองเย็บกระดาษเพิ่มความแข็งแรงและความน่ารักกัน ใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด7 คูณ 7 เซนพับครึ่งลงมา พับปลายสองด้านเข้าหากันตรงกลาง แล้วกางขึ้นแต่ไม่ต้องสุด ให้เหลือความยาวตรงนี้ไว้ประมาณ 1.5 เซนยกอีกข้างขึ้นเหมือนกัน แล้วก็พับมุมตรงนี้ลงมาเป็นสามเหลี่ยม พอกลับด้านมา ก็พับปลายกระดาษตรงนี้ขึ้นอีก 1.5 เซนแล้วก็พับลงให้สันพอดีกับกึ่งกลางใบหน้า เท่านี้ก็เรียบร้อยได้เป็นส่วนหัวของสัตว์ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะตกแต่งให้เป็นสัตว์อะไร แล้วทุกคนทายออกไหมเอ่ยว่าที่เราระบายสีเป็นหน้าของสัตว์อะไร คอมเมนต์ทายกันมานะคะ พอระบายเสร็จแล้วก็นำไปเย็บมุมกระดาษได้เลย ซึ่งเราจะใช้เครื่องเย็บกระดาษตาแม็กไซส์มินิพกพาตัวนี้ สามารถล็อกได้ไม่อันตรายเวลาเก็บใส่กระเป๋า ดีไซน์น่ารักเปิดใช้งานง่าย อันนี้เราก็จะเย็บเหนือรอยพับขึ้นมานิดนึง แล้วก็พับส่วนจมูกบังเอาไว้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดใจกดติดตาม แล้วเซฟคลิปไว้ทำกันนะคะ